สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่ที่งาน Skechers City RC Run ครั้งที่3นะแล้วหลังๆผมนี่ ผู้เข้าแข่งขันกำลังตามจุด RC อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงรอติดตามกันให้ดีนะไปละ
ได้โจทย์แล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
ไปไหนครับ
ไปสู่เลยนะอลิสยากิ
โจทย์คือ ปั่นสร้าง O2 ครับ
แล้วกลับไปจุดไหนครับเนี่ย
จะมี น้องบอกจะมีที่ปั่นจักรยาน ที่ปั่น กังหันน้ำอะฮะ
อ๋อ
อยู่บนสูงนี้
เมื่อกี้ไปเก็บ RC ตรงไหนมาครับ ไปเก็บตรงไหนมา
เก็บตรงมาบุญครอง
มาเมืองคลองเหรอ
MBK ก่อนแล้วมีสะพานขึ้น
อ๋อ
สะพานเลื่อนแล้วมีเรือนไทยอยู่
เรือนไทยอยู่บนนั้นด้วย โอเค
ศาลพระภูมิค่ะ
ศาลพระภูมิอ๋อโอเค
เคยเห็นไหม
ทำไมผมไม่เห็นวะ
เดี๋ยวต้องดู
ตอนมา survey ทำไมไม่เห็นศาลพระภูมิวะ
ไม่จริงเหรอคือตอนแรกวันนี้กระต่ายบนนั้นด้วยนะ
มีกระต่ายบนนั้นด้วยเหรอ
กระต่ายบนนั้นไม่ถือดอกแก้ว
อ๋อ
เลยไม่ใช่
ตายแล้วจุดที่ผมพลาดไปแน่ๆเลย
ลองดูค่ะลองดู
เดี๋ยวลองดูลองดู
โจทย์ใช้ได้เลยค่ะอีก16 จุด กำลังพิจารณาว่าจะไปทางไหนกันต่อก่อน
เลยนะคะ แก้เป็ดหนังกับตึกเหลือง ตึกเหลืองเขียว
ก่อนจะออกไป กิจกรรมครั้งนี้เนี่ย แบ่งเป็น2ตอนนะเพื่อนๆรอบแรกเนี่ยเขาก็ให้วิ่งไปหา RC ก่อน 8 จุด แล้วก็มาเวิร์กช็อปกับโค้ชโอนะครับ เพื่อซ้อมเทคนิคการวิ่งแล้วก็จะได้ปรับใช้ได้จริงเลยสวัสดี นี่น้องป๊อป จากเพจ
รันไปเรื่อยๆ
รันไปเรื่อยๆวันนี้เป็นแขกรับเชิญมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวแล้วเขาก็ให้โจทย์มาเพิ่มอีก16ที่16 RC นะครับ หลักๆเลยที่ผมเห็นเนี่ย มีดาบพิฆาตอสูรด้วยข้อสุดท้าย เราอยากรู้ว่ามันจะเป็นที่ไหน แล้วก็มี ห้างขายเครื่องดนตรีในตำนาน ร้านของชำในตำนานของจุฬา แต่ละโจทย์นี่มันก็หินเหมือนกันนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไป
หาอะไรกันอยู่ครับ
เป็ดเหลืองเขียว เป็ดตึกเหลืองเขียวค่ะอยู่ไหนคะ นั่นเหรอ
เนี่ยแหละโอ้เนี่ยนั่นไงเป็ดย่างบรรทัดทอง
อ๋อ
เป็ดย่างหนังกรอบบรรทัดทอง นี่นะครับระหว่างนี้เรามาที่จุด1ใน RC เดี๋ยวเรามาถามว่ากลุ่มที่วิ่งเนี่ยเขาจะไปที่ไหนกัน
ไปทางนี้
ไปที่ชอย
ที่ชอย ต้นส้ม แล้วก็มีอะไรไม่รู้คำใบ้อยู่ทางนู้นแต่ยังมาไม่ถึงกัน
อ๋อ
แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่า ที่ไหนต่อเป็น destination ต่อไปครับ
สนามจุ๊บคือ
สีชมพูอะไรสักอย่าง
ชมพูเหลืองราชินีสนามจุ๊บคาเฟ่
คาเฟ่
Stranger Things
ใครเป็นไส้ติ่ง
Stranger Things ด้วยเหรอ
ใครเป็นไส้ติ่ง
เป็นไส้ติ่งต้องเรียกรถพยาบาลนะ
ดับเพลิงเสร็จแล้วไปแจ้งความต่อ
ดับเพลิงเสร็จแล้วไปแจ้งความ
ต้องแจ้งความต่อ
ถึงแล้วหนึ่งในโจทย์ที่เขาให้มาเค้กส้มเค้กช็อกหน้านิ่มคู่จุฬา นี่ร้านต้นกกนี่ครับ เห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะเข้าไปซื้อก่อนดีไหม ใครเป็นแฟนของต้นกกบอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยว่า เค้กเขาอร่อยแค่ไหนผมอยากรู้ยังไม่เคยกินเลย สากกระเบือยันเรือรบนะครับเพื่อนๆครับหนึ่งในตำนาน คู่จุฬาร้านชำที่อยู่มาหลายทศวรรษ นี่ หนึ่งตำนานคู่จุฬาจีชอย ใครเคยมาซื้อของที่นี่บ้างบอกด้วยนะใครเป็นนิสิตที่นี่นะครับบอกหน่อยว่ามาซื้ออะไรกันบ้างนะครับไปต่อลุย ต่อมา
ครับ
หอคอยพาร์คกรีน
โอ้โห
ป๊อปทายที่อยู่ตรงไหนหอคอย park
หอคอย
ภาษาอังกฤษ
park ก็สวนนะ
park แล้วก็มี green
กินก็เขียว มันก็ต้อง ตรงไหนวะ <laughs> แถวนี้
ตอนนี้เราอยู่แถววัดหัวลำโพงที่เราออกจากหัวลำโพงนะ
อ่า
แล้วก็เดินไปทางสีลม
ครับ
หอคอยพาร์คกรีน
โหคือโจทย์วันนี้ผมว่าหลายอันยากมากเลยครับพี่ปอ
ยากเลยเหรอ
ยากเลย <laughs> แล้วยิ่งถ้าคนไม่คุ้นเคยย่านแถวนี้อ่ะ
ก็
<laughs> ผมว่าจริงๆก็
ลำบากชีวิตใช่ไหม
<laughs> อย่างตัวผมเองก็ไม่ได้คุ้นเคยแถวนี้ แต่ว่าถ้ามีกลุ่มไหนเนี่ยเป็นเด็กจุฬาเนี่ยผมว่าขนมเลย
สบายเลย
สบายเลย
เอาไปหากัน
<laughs> ไปหากันครับว่าอยู่ที่ไหน
ไป คะแนนหอคอยพาร์คกรีนข้างหลังนี่ไงดู ใช่ป่ะป๊อปใช่ไหม หอคอยสูง
เออ
park คือที่จอดรถ
จอดรถ
แล้วก็ green สีเขียวครับนี่
คนอาจจะคิดว่าเป็นสวนไง park <laughs> ที่ไหนได้
ไม่ใช่
parking
กราบคนคิดโจทย์เลยไปเดี๋ยวเราไปข้อ
แต่ว่ามีคนมาถูก
มีคนมาถูกนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีกรุ๊ปมาถูก มีกรุ๊ปมาถูกอยู่
หาอะไรอยู่หาอะไรอยู่ครับ หาอะไร เจอยัง หอคอยพาร์คกรีนเจอยัง
หอคอย
เจอยัง
Green สีเขียว park คือที่จอดรถไง park คือลานจอด green สีเขียวโอเค park โอ้โห
ใช่
ฉันรู้สึก
ใครคิดเนี่ย
ไอ้คิด
มาถึงแล้ว อาคารคำใบ้คือ Wall Street ก็ชัดเจนไม่ยากครับ Wall Street Tower โจทย์ข้อที่ 20 ครับ พลังแห่งเครื่องกีฬา ราชาเครื่องดนตรี แล้วก็ราชินีแห่งเครื่องสำอาง มันก็อยู่แถวแถวนี้แหละ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ยากว่ะอันเนี้ย หาไม่เจอ ไนติงเกลป่ะ ถ้าเป็นคลังแห่งเครื่องกีฬาผม search ใน Google มาเขาบอกเป็นไนติงเกลนะ แล้วไนติงเกลมันอยู่ในนี้เหรอเขาอยู่ในนี้จริงหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าป่ะ
ไปจุดไหนมาครับ
ตอนนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์มาครับ ไปร้าน Apple
อ๋อแล้ว ต่อไปครับ
Store ครับ Apple Store ต่อไปเดี๋ยวกลับไปร้าน Skechers ครับผม
โอเคครับ
Skechers
ครบเลยใช่ไหมครับ
เจอกันครับ ครบแล้วครับ
เจ๊ครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจ๊ครับ
อะมิโนไวทัลนะครับ ดื่มกินหลังจากที่วิ่ง นี่แกจริงๆก็สามารถกินได้ในระหว่างที่วิ่งนะครับถ้าวิ่งมาสักประมาณชั่วโมงแล้วเนี่ยชั่วโมงครึ่งกินอะมิโนไวทัลหน่อยนะครับเพื่อเติมเกลือแร่กับร่างกายครับ Number one จากญี่ปุ่น รสแอปเปิล รสแอปเปิลจริงด้วยรสแอปเปิลอร่อยมากอะมิโนไวทอลเย่ ดื่ม เย่ ดื่มดับกระหายหลังวิ่ง Pocari Sweat ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Skechers City RC Run นะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้ลองรองเท้าคู่นี้ด้วย Skechers GoRun Power เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีก็แล้วกันนะสำหรับคู่นี้ ส่วนใครที่พลาดกิจกรรมนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะคอยติดตาม กิจกรรมดีๆอย่างนี้จาก Skechers ให้ดีๆนะครับ รับรองเลยว่าสนุกมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ